สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิซูเอ็มพีค่ะ
และก็วันนี้ครับส่งรถคันสุดท้ายของปีนี้นะครับ
ใช่ ในเดือนนี้เราก็ปิดยอดกันที่ 30 คัน <laughs> วันนี้ก็ทำลายสถิติเนาะทำลายสถิติเดิมของเดือนที่แล้ว
30 คัน นะครับ นะครับก็อีกแล้วนะครับ New Record นะครับ
ใช
ของที่นี่กันอีกแล้วนะครับ
่
ส่งมอบ 30 คันนะครับ 2 คน <laughs> โอ้โหนะครับก็
ก็ลากโหดเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยๆหน่อยแต่ก็ เหนื่อยแต่มีความสุขนะครับนี่
สนุกสนุกนะคะได้มอบสิ่งดีๆ
แล้วก็
แล้วก็ความสุขให้กับลูกค้าด้วย
ใช่นะครับ
กับรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษคันสุดท้ายของเราเป็นรุ่นอะไรคะ
รุ่น Attrage นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Active CVT หรือที่เมื่อก่อนเรียกกันว่า
อ๋อ
GLX CVT นี่เอง
ใช่ก็คือเป็นรุ่นที่นิยมเนาะยอดฮิตเลยค่ะ
ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 529,000 นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้มาเป็นสีดำแล้วก็แต่งแบบเดิมๆเรียบๆนะครับนี่ ก็คือเราจัดโปรพิเศษให้ลูกค้าเอานั่นเอง
ใช่ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นพนักงานก็จริงแต่ว่ารับเงินสด
รับเงินสดนะครับ
เนาะ
ก็ไม่ได้รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะ
ใช่ ใช่ปกติอะถ้าเป็นอาชีพแบบเนี้ยจะค่อนข้างต้องดาวน์ค่อนข้างสูงมาก
ใช่ แต่อันนี้เราใช้ วิธีพิเศษนะครับ ลูกค้าออกรถด้วยเงื่อนไขแถมแบบนี้นะครับ ใช้เงินเพียง
30,000 บาทเท่านั้นอ๋อ 32,000ค่ะ
32,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ยังได้สิทธิพิเศษของเดือนนี้ก็คือได้ช่วยผ่อนด้วยนะครับ
อ๋อใช่
ได้ช่วยผ่อน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะที่จะมี
<laughs> ต้องรอดูอีกทีเดือนหน้าว่าจะมีต่อไหมนะครับเนาะ
รอลุ้นใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้ได้ช่วยผ่อนไปอีก 10 เดือนนะครับ เดือนละ 2,000
เดือนละ 2,000 บาท ก็คือมูลค่า 20,000 บาทเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ ก็คุ้มๆไปเลยนะครับ แล้วก็นี่เราก็ยังมีติดฟิล์มให้นะครับ กันสาดให้เนาะ
ใช่ก็มีฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนนะคะเป็นกรุงเทพให้ด้วย
ใช่ประกันชั้นหนึ่งก็มีพร้อมให้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ประกันชั้นหนึ่งแถมให้อยู่แล้วด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งให้ถึงที่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ
ใช่วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเราก็กำลังไปส่งกันแล้วนะครับ
ไอ อยุธยาอ๋อ
9:09 น.เนาะงั้นก็เดี๋ยววันนี้
เลิกดีของลูกค้าค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปเจอลูกค้ากันที่บางบานกันเลยนะครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ